ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายพื้นที่ปราสาทตาควายปราสาทตามวลชนเป็นพื้นที่ที่เราต้องพยายามยึดคืนให้ได้
ครับ ณตอนนั้นมันโถมมาหนักมากครับหนักจริงๆ เสียงปืนเสียงเอฟเสียงระเบิดทั้งของฝั่งมันฝั่งเราดังปนกันมั่วไปหมดครับ ของผมก็ใส่กัน จนสุดนะครับ ไอ้ที่ว่าแบบยืนแลกนอกบังเกอร์อะไรเงี้ยครับมันก็แลกกันทุกคนนะครับผมรู้แค่ว่า ถ้าหยุดจริงๆก็ดี
อืม
แต่ถ้าเราหยุดแล้วมันไม่หยุดอ่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วมัน ก็ต้องทั้งสองฝ่ายครับซึ่งถ้าถามผมไม่ไว้ใจฝั่งมัน
2 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ว่ามีเหยียบทุ่นระเบิดของร้อยตรงนั้น
ตอนนั้นผมโกรธมากครับ ใจผมแบบ ผมอยากจะลงไปยิงกับมันให้หมดแม็กเลยครับเพราะว่าหัวหน้าพล ผมเห็นแกมาตั้งแต่วันแรกครับแกเป็นคนดีมากเลยครับ
ให้เล่าถึงพื้นที่ตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่วันที่ 24 ที่มีการปะทะก่อนเลย
ผมนั่งรถ เอ็มมาครับ มีความรู้สึกที่ว่าไม่เหมือน การนั่งรถครั้งไหนๆครับเพราะว่าครั้งนี้เราไปไม่รู้ว่าจะได้กลับมาหรือว่า มันเป็นสถานการณ์จริงแล้วครับตื่นเต้นมากครับ แต่ว่าตอนนั้นก็นั่งรถมากับผู้หมวดอีกคนหนึ่งครับเป็นรุ่นพี่ผมครับ
ค่ะ
ชื่อผู้หมวดเรด้าครับ ก็คุยกันตลอดทางครับว่า ถ้าไปถึงแล้วแบบมันจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ นึกภาพไม่ออกครับ ระหว่างที่นั่งรถมาก็ได้ยินเสียงระเบิดดังอยู่เรื่อยๆครับเสียงระเบิดเสียงปืน ผมมาถึงก็ดึกแล้วครับ ตอนนั้นก็ยังปะทะกันอยู่ครับส่วนที่ผมมา มันใส่กันทั้งวันครับ ลูก BM ลูกคอก็ลงฐานมาเรื่อยๆครับตอนผมมาถึงมันมืดมากครับมาถึงตอนกลางคืนเลยครับฝนก็ตกครับ แต่ว่าแบบภาพที่เห็นก็คือฐานมีแต่รูไปหมดนะครับส่วนผมตั้งรับ ต้านทานฝั่งมันเพราะว่าด้วยความที่จุดที่ผมอยู่ครับมันอยู่ไกลสุดแต่ว่ามันเป็นเรียกว่าจุดต้านทาน กันมันตีโอบเข้ามา
ถามความแตกต่างระหว่างที่เราเรียนที่เราฝึกมากับสถานการณ์จริงความแตกต่างเป็นยังไง
ต่างเยอะมากครับมันการฝึกเนี่ยมันก็คือเหมือนฝึกเสร็จฝึกจบ เราก็ได้รับประสบการณ์ได้รับความรู้ได้รับวิชาต่างๆแต่พอมาแบบนี้ครับมัน คนละแบบกันครับมันเส้นบางๆครับความเป็นความตาย มันสามารถแบบตายได้ทุกวินาทีเลยครับผมไม่เคยฝึก ในที่ที่มันแบบ เป็นป่าทึบขนาดนี้แล้วก็มีความแบบ ข้าศึกฐานของมันอยู่ใกล้มากครับ การฝึกของผมส่วนใหญ่จะเป็นแบบ คนละแบบกันเลยครับ ช่วงแรกๆผมจะศึกษาจาก พี่ๆทหารพรานก่อน
อืม
เพราะว่าเขาชำนาญเรื่องของพื้นที่มาก
อืม
แล้ว ในฐานผมก็จะมี กำลังพลที่เป็นทหารพรานด้วยผมก็เอาทั้งสองอย่างนี้ครับประสบการณ์ในเรื่องของการฝึกแล้วก็ประสบการณ์ที่ในเรื่องของความชำนาญพื้นที่ในเรื่องของแบบ พื้นการยิงหรือว่าอะไรต่างๆครับก็เรียนรู้จากพี่ทหารพราน
อืม
หน้างานเลยครับ
อืมเล่าช่วงชั่วโมงสุดท้ายตรงนั้นให้ฟังนิดนึง
ก็ใส่กัน จนสุดนะครับ
อืม
ไอ้ที่ว่าแบบยืนแลกนอกบังเกอร์อะไรเงี้ยครับมันก็แลกกันทุกคนนะครับทุกหน่วย ทั้งทหารพรานทหารราบหน่วยผมหรือแม้ว่าทั้งใครก็ตามครับณตอนนั้นคือมัน ผมไม่รู้หรอกครับว่าตอนนั้นมันจะหยุดยิงจริงหรือเปล่ามันโถมมาหนักมากครับหนักหนักจริงๆ
อืม
เสียงปืนเสียงเอฟเสียงระเบิดทั้งของฝั่งมันฝั่งเราดังปนกันมั่วไปหมดครับ ดิน สะเทือนสนั่นหวั่นไหวไปหมดครับคือ ก็ฐานผมณตอนนั้นมันก็ระเบิดลงเยอะครับ ส่วนที่อยู่ในบังเกอร์มันเหมือนในหนังนะครับ
อืม
ฝุ่นเฟิ่นอะไรฟุ้งไปหมดเลยครับแต่ถามว่าการออกมานอกบังเกอร์อันตรายไหม อันตรายมาก
อืม
เพราะว่าไม่ใช่แค่เราต้อง ระวังกระสุนวิถีตรงจากฝั่งมัน
ค่ะ
มันจะมีเรื่องลูกคอสะเก็ดคอสะเก็ด BM แล้วก็กระสุนแตกอากาศอีก
อืม
แต่ว่าณตอนนั้นก็คือ ใส่กันจนสุดเต็มที่ครับ หลังจากเที่ยงคืนนะครับฝั่งเราหยุดยิง
อืม
ส่วนฝั่งมันก็เริ่มซา
อืม
จนผ่านไปประมาณ5นาทีครับทุกอย่างเงียบ
อืม
เงียบแบบไม่มีเสียงอะไรเลยครับก็เป็นความรู้สึกที่แบบ รู้สึกมีหวังครับเพราะว่า ถ้ามันหยุดยิงจริงผมก็รู้สึกว่าแบบอย่างน้อยลูกน้องก็ได้พักกันแล้วเพราะว่าณตอนนั้นไม่มีใครได้นอนเลยครับ
หลังหยุดยิงอ่ะวินาทีนั้นเรารู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจที่ทุกคนปลอดภัยครับ
อืม
อย่างน้อยลูกน้องผมไม่ตอนนั้นนะครับไม่มีใครเจ็บไม่มีอะไรแต่ก่อนหน้านั้นถามว่ามีไหมก็มี ครับแต่ว่าก็จะ ส่งกลับไปส่วนหลัง ถามว่าการความรู้สึกกลัวตายมีกันทุกคนไหมมันก็มีกันทุกคนครับ
อืม
อย่างผมเองผมก็กลัวตายผมบอกเลยผมไม่อายด้วย
อืม
แต่ว่านะตอนนั้น มันก็ต้องทำหน้าที่นะตรงเนี้ยอย่างน้อยให้ดีที่สุดอย่างน้อยแล้วผมตายเนี่ยผมก็ขอแบบให้ภารกิจมันสำเร็จโดยที่แบบ มันลุกล้ำมา
อืม
ดินแดนของเราไม่ได้เรา
ออกไปเลยหรือว่า
ออกไม่ได้ครับ
อืม
ออกไปคือระเบิดตอนนี้มันวางเยอะมากครับออกไปยังไงก็โดนครับ
อืม
ดูมองไม่เห็นจริงๆนึกภาพฝนแบบเทลงมาครับถ้ามันแอบมาฝังตอนนั้นนะครับคือไม่มีใครรู้